พอได้ปุ๊บก็เอาละต่างประเทศ calling สาวชนิภาภูลายดอกค่ะ ชื่อเล่นชื่อดรีมค่ะ ตอนนี้เป็นนักศึกษาปี 4 ค่ะ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาขาคหกรรมศาสตร์ค่ะ เริ่มแรกเลยคือหนูชอบการ์ตูนก่อน เป็นการ์ตูนทำอาหาร แล้วก็เลยแบบไล่มาเรื่อยๆ จนมาแบบเป็นทำอาหารจริง ๆ ค่ะ ก็เลยเลือกเรียนคหกรรมเพราะมันเป็นแค่จุดเริ่มต้น เพราะว่าหนูแบบว่าได้ออกไปฝึกงานข้างนอกแล้วใช่ไหมคะ ก็คือ รางวัลเหมือนเป็นแค่ก้าวแรกอะค่ะ ออกไปข้างนอกคือเป็นคนทำงานจริง ๆ ระบบจริง ๆ อย่างเงี้ย ก็ต้องปรับตัวอีกเยอะค่ะ คิดว่าจะเป็นแค่จุดเริ่มต้น อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เหรียญแรกจะเป็นรายการกูเม่ค่ะ เป็นรายการคู่รายการแรกเลย ก็คือได้เหรียญทองดีใจมาก เหนื่อยมากค่ะ อันนั้นรายการเป็นรายการที่เหนื่อยมาก แล้วก็ดีใจที่สุดค่ะ เริ่มจากในประเทศก่อนค่ะ แข่งของในประเทศปุ๊บพอชนะได้ที่หนึ่งก็เป็นตัวแทนไปแข่งที่อเมริกาค่ะลาสเวกัสได้ที่สองค่ะภูมิใจค่ะแตกต่างกันเยอะมากค่ะ อย่างที่ไทยอย่างเงี้ยค่ะ เรามีทีม support ทุกอย่าง ทุกอย่างก็สื่อสารเป็นภาษาไทยเนาะ สื่อสารง่าย เพื่อนๆ ทุกคนอาจารย์ไปด้วยค่ะ แต่พอไปต่างประเทศปุ๊บคือเราไปคนเดียว ไปกับตัวแทนจากบริษัทเขา ก็ต้องไปเหมือน reset ใหม่ทุกอย่างเลยค่ะที่นู่นเริ่มเตรียมตัวตั้งแต่ที่ไทยเลย เริ่มคิดเลยว่าอ่ะเราจะทำวีซ่าหน้าเนี้ย อะไรที่เราจะหาไม่ได้บ้างที่นู่น อะไรที่เราเตรียมไปได้บ้าง หรือว่าเตรียมไปไม่ได้ อะไรที่เราต้อง request เขาว่าเราอยากได้สิ่งนี้นะ พาเราไปหาได้ไหม หรือว่าอะไรที่เขาห้ามนำเข้าประเทศอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเรียนไปด้วยแล้วก็แข่งไปด้วย เราต้องแบ่งเวลา ซึ่งหนูว่ามันยากมากที่จะแบบว่าแยกสองเรื่องออกจากกันก็ผ่านไปได้ค่ะ หนูว่ามันยังมีวันพรุ่งนี้วันนี้ท้อแต่ว่าพรุ่งนี้ก็ยังมีอีก ซึ่งพรุ่งนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไร สิ่งที่หนูอยากบอกตัวเองเลยคือโอเคเก่งแล้ว เก่งมากๆแล้วล่ะ ชีวิตมหาลัยมาแบบโหเท่านี้